นะครับ
อ่ะเนี่ย
นี่ครับ
นี่
เอบีมา เป็นมะเฟืองมะเฟือง ดูดิอู้ โอ้โหจุ๋มเลย โอ้โห โอ้โหเอ็มบีเป็นไงวะโอ้โหเฟืองเลยเฟืองเลยครับ นี่ครับบางๆเอ็มบีไม่อยากไม่เข้าบ้านครับ โอ้โห ป้า ป้าไงลูกป้า
ตกคลองที่นะ
เจ๊ เอ็มบีทำไมลูก
โอ้โห โยนเลยโยนเลย โยนเลย โยนเลยโยนเลย โยนเลยโยนเลย โยนเลยโยนเลย
โอ้ทำไมหลอกทำไมหลอกเขา
เออโยนเลยโยนเลย
ดูทำอะไร
โยนเลยโยนเลยโยนเลย
เก็บเลยเก็บเลย เดี๋ยวลูก
เก็บเลย
โอ้ยมีคนมีเด็กมาเก็บมะเฟืองเลยครับที่หน้าบ้าน โอ้โห
เอา ไม่เอาเอาเลยครับ
เอามาดิ เอามาเลยมาเลย เอามาก็ได้เอามาก็ได้ เดี๋ยวมีคนมาอาสาเก็บไหมครับเอาไปกินเลยเหรอ นี่ครับบ้านที่อยู่ครับ อยู่ เดี๋ยวอีกปีหน้าหรือปลายปีทาสีใหม่ให้มันดูแบบดีขึ้นครับ โอเคนี่บ้านพ่อตาไม่ใช่บ้านผมข้างในนี่จะเป็นบ้านเช่านะครับที่พ่อตาไม่ธุรกิจบ้านเช่า ครับ อันนี้ MB มาแล้วโอ้โหนี่ เดี๋ยวตะคองลงตะคองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโดครับตึกคอนโดอันนี้คือตึกเขาอยู่ มาแล้วครับ น้อง MB มามา MB มา ตะคองตะคองครับ ในตึกข้างบ้านครับ เสียตกคลอง อันนี้ครับคนใจแตกแล้วครับ ใจแตกแล้วใจแตก เฮ้ย เฮ้ย เรียวมีใครมาไหม
ที่เขาเก็บมาให้นี่แหละที่
เดี๋ยวได้มา
นั่นน่ะ
มีอะไรมา บีมาบี มาครับมาบีมา
หาป้าเด้อ
อิสอิสอิส อุ้ยอยู่แม่เหมียวว่าแม่เหมียวใครวะ แม่เหมียว
อุ้ยแม่เหมียวมากินเลย
แม่เหมียวแม่เหมียวกินแล้ววะ
แม่เหมียว
อันนี้ ครับไปครับอ๋อเนี่ย มีเมียว นี่ครับบ้านเจ้าพ่อตานี่ครับบ้านเจ้าพ่อตาครับ นี่ครับ นี่ครับเข้าไป นี่ครับสีที่ทานี่เป็นช่าง Bird กับช่างพีทครับ ที่ทาช่วยพ่อตาถ้าจ้างกับแพง นะครับ แม่เหมียวจะทำอะไรครับแม่ทำอะไรลูกแม่เหมียวอันนี้คือเจ้าที่ครับเจ้าที่อยู่แถวนี้ครับเจ้าที่ เจ้าที่เฝ้าบ้านนะครับ ไปแล้วครับ มีค่ายบี อะไรนะ โอ้มาแล้วเว้ยเฮ้ยนี่เอมี่โยนนี่ ดูเอมี่ครับโยนครับนี่โยนลงคลอง เฮ้ย จุ๋มโอ้โหเก่งจังเลย ยิ้มยิ้มน้ำตกก็ลูก ไหนแม่ไหม
เรียกแมว
แม่ไหม มีไหม เอ้ยโอ้โห ไหนไหม
เอาป๊าป๊าจับลูกกันเร็วแป๊บนึงเดี๋ยวเอามาให้
ไป
เอออย่าให้มันหล่น
ตัวลูกตรงนะครับ ดูมีปลาไหมมีปลาไหมปลาอะไรไม่มีครับมีแต่ไอเฮ่ครับ นี่ดิคุณแม่ นี่เอามาให้เออโอ้ชอบชอบชอบ เออมีปะล่ะให้ไหม อ่ะ ไหนครับไปไหน ผมไม่เข้าบ้านชื่อใจแตก เอ้าที่รักทำลูกเรา โอเคครับ จบครับ